ฝนเริ่มทยอยมาสองเทื่อหนักๆ เช้านี้ที่สวนวนเกษตรพินแคน อรุณสวัสดิ์ครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่รักและเคารพทุกท่านครับ สำหรับเช้านี้ มาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรอยู่ที่สวนวนเกษตรพินแคน สวนเกษตรที่เป็นสวนป่า กับแนวทางการสร้างการปลูกทุเรียนภาคอีสานให้ได้ผลผลิตนะครับ เอา บรรยากาศเป็นแนวใด หลังจากฝนโปรยปรายลงมา ทิ้งห่างกันประมาณ 2-3 มื้อ เมื่อวานก็ตกลงมาอีก ชื่นใจครับพี่น้อง โอ้ ภารกิจต่อไปคือทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดหญ้าที่เกิดเอาไปให้น้องวัว เดี๋ยวตัดหญ้าแล้วแล้ว จั่งมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการตัดหญ้าครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ ครับ พี่น้อง ภารกิจตัดหญ้าในช่วงต้นฝน เสร็จไปได้หนึ่งแถวนะครับผม ทุเรียน 2 ปี โอ้ย ย่างเข้าสู่ปีที่ 2 แต่อยากอายพี่น้องเด้ สู้คือเก่าล่ะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ตัดมันก็จะรก ก็เลยมาตัดเพื่อความสะอาดเรียบร้อย และก็การใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยนะครับ สองแถวนี้ก็พอได้มีลุ้นอยู่พี่น้องเอ้ย ทุเรียนดงเป็ดก่ากับบ่าวก้องพนมไพร มันมีข้อผิดพลาดคือ เราไม่ได้ยกโคกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็การดูแลรักษาการป้องกันแมลงศัตรูพืชเรามันสายอินทรีย์เนาะพี่น้อง สายอินทรีย์ มันก็เลยได้ส่ำนี่ล่ะ แต่ปรับเปลี่ยนอยู่ อันนี้ก็คือรู้ครับ รู้ว่ามันเป็นการขาดธาตุอาหาร ธาตุอาหาร แต่ว่าก็มันบ่รู้ว่าสิแก้จั่งใด ก็ซื้อมา ว่าอาหารเสริมมาใส่ <laughs> ก็พอได้แยง พอได้แยง คือสิปล่อยบ่ได้ดอก แต่ว่ามันได้ลงทุนมาแล้วเนาะ ก็ต้องหาวิธีการเฮ็ดให้มันใหญ่ ให้มันได้ผลผลิตล่ะครับ เรียบร้อยครับ ตัดหญ้าเช้านี้ที่สวนวนเกษตรพินแคนก็เหลืออีกหนึ่งแถวนะครับ แต่ว่าเฮาฮู้แล้วล่ะ เฮาฮู้แล้วว่าการปลูกทุเรียนมันจะปลูกยังไง เราก็ค่อยปรับแก้เอา สำหรับพี่น้องที่บ่ทันได้ ประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนรอด กะศึกษาแนวทาง สำหรับพี่น้องที่เพิ่นปลูกได้ผลผลิตแล้วในภาคอีสานกะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แถวนี้ยังไม่ได้ตัดครับ เนื่องจากว่าน้ำมันหมดนะครับ ก็ศึกษาเรียนรู้กันไปครับ การปลูกทุเรียนในภาคอีสานก็ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ ขุดหลุมดิน ขุดดินจ๊อก ปลูกหดน้ำตาย 100% ครับ แต่ถ้าท่านยกโคก ผสมดินลูกรัง ผสมดินใบไม้ ให้ปุ๋ยให้ธาตุหลักธาตุรอง แล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของเชื้อราแบบนี้ น้ำไม่ให้ขาด ท่านก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการปลูก ต้นนี้ก็ร่อแร่ แต่ว่าลำต้นก็ประมาณท่อหกหุน ใหญ่กว่าท่อหกหุนอยู่ ร่อแร่ฟื้นฟูมาได้ก็ตามสภาพครับพี่น้อง ตามสภาพ แนวทางของเฮาคือกะผสมผสานไปในแนวทางของอินทรีย์แล้วก็เคมีนะครับผม ก็เอาบรรยากาศอัปเดตสวนวนเกษตรพินแคนมาให้พี่น้องได้รับชม ตัวนี้กะทุเรียนพะนะ โอ้ย มะละกอแขกดำนะครับ อยู่สวนอยากกินปลูก อยากกินอีหยังก็ปลูกไปละพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เพื่อเดินไปกินข้าวแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ